ย้อนกลับไปในช่วงปี แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ดี อาร์ นะครับ ในตอนนั้นมีบุรุษท่านหนึ่งนามว่าแซมมาสเตอร์ เป็นนักเวทท่านหนึ่งนะครับ แตกฉานในการใช้ meta magic อย่างมาก เสียงหายเลย <laughs> เอาใหม่นะแซมมาสเตอร์นะครับ เป็นนักเวทหนุ่ม เขาแตกฉานในการใช้ meta magic อย่างมากเลย แล้วตัวของเขานะครับ ก็ออกเดินทางค้นคว้าตามเก็บข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์เนี่ยได้มากมายมากๆ และก็ได้มีการค้นพบเวทมนต์เก่าๆนะครับ จนสามารถนำไปสานต่อให้มันดีกว่าเดิมได้ด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นเวท Lower Resistance และ Squaring the Circle นะครับ เก่งกาจแบบนี้เนี่ยชื่อเสียงก็เป็นที่เลื่องลือแน่นอน จนวันหนึ่งนะครับ มันก็ไปเข้าหูเทพีมิทราจนได้ ระหว่างที่แซมมาสเตอร์นะครับได้เดินทางเข้าสู่เดลแลนด์ มิทราตัดสินใจลงมาพบกับเขาเป็นการส่วนตัว และก็หยิบยื่นอำนาจอย่างหนึ่งที่ทรงพลังอย่างมาก ให้แก่เขาด้วยนะครับในวันนั้น นั่นคือแซมมาสเตอร์จะได้กลายเป็น Chosen ของมิทรานะครับหนึ่งคน อย่างที่ว่าเคยมีเอลมินสเตอร์มาแล้ว และก็ในอนาคตนะครับก็จะเป็นโวโล แล้วก็จะมีอีกมากมายหลายคนนะครับ อย่างเช่นเคลเบนแอรอนซัน รวมถึงเซเว่นซิสเตอร์ที่เป็นดั่งลูกสาวของมิทราเลยครับ แซมมาสเตอร์ก็ตกลงรับข้อเสนอตรงนี้ไปนะครับ แต่เขาก็สงสัยไม่น้อยเหมือนกันว่า เพราะอะไรอ่ะ ทำไมมิทราต้องเลือกเขากันแน่ พระนางก็ตอบออกมาว่าที่เลือกให้เป็นเนี่ยก็เพราะ Chosen หนึ่งคนคนเก่า จะต้องโดนสังหารในการต่อสู้ มิทราก็เลยต้องหาคนมาแทนที่คนเก่านั่นแหละ แล้วคนนั้นก็ถูกเลือกแล้วก็คือตัวของเจ้าแซมมาสเตอร์เนี่ยแหละครับ คำตอบก็ดูจะเคลียร์ดีนะครับว่าคนเก่าเนี่ยจะมีการตายไปก่อนหนึ่งคน ก็เลยต้องหาคนใหม่มาแทน อ่ะก็รับกันไปนะครับ รับข้อเสนออะไรแล้วก็เป็น Chosen ไปแล้ว แซมมาสเตอร์แล้วก็มิทรานะครับได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันประมาณ อ่าเป็นเดือนเลยแหละ จะบอกให้ เกิดเป็นความรู้สึกรักใคร่ขึ้นมาด้วย หลังจากที่ได้เป็น Chosen แล้วนะครับแซมมาสเตอร์ก็ต้องมานั่งศึกษาเข้าใจกันก่อนว่า พลังของ Chosen นั้นมันทำอะไรได้ โดยมีอาจารย์หนึ่งคนนะครับที่มีชื่อว่า เอลมินสเตอร์ แต่ว่าทั้งสองคนนี้เขาเข้ากันไม่ได้เท่าไหร่เลยนะคุณ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีครับ จริงๆ เพราะว่าทัศนคติและก็นิสัยนะครับไม่ตรงกันเอาซะเลยนะ ระหว่างแซมมาสเตอร์แล้วก็เอลมินสเตอร์นะครับ เอลมินสเตอร์เนี่ยครั้งหนึ่งเคยย้ำเตือนให้แซมมาสเตอร์เขาทราบอยู่ว่า ความรักในตัวของแซมมาสเตอร์ที่มีต่อมิทรานะครับมันคงจะไม่ได้เป็นตัวจริงหรอก คนที่ว่านางรักที่สุดก็คือเอซุสไม่ใช่ตัวเขา ก็ไม่รู้นะครับว่าคือปู่จะพูดทำไมเหมือนกัน แต่แน่นอนแหละครับว่าในอดีตเนี่ยเอลมินสเตอร์นะครับก็เคยเป็นคนรักของมิทราเหมือนกัน อาจจะแบบประมาณว่ารุ่นพี่มาแนะนำรุ่นน้องมั้งว่าอย่าหวังสูงอะไรเงี้ยเขามีตัวจริงนั่งอยู่แล้วก็คือเอซุสที่เป็นพระเจ้าด้วย อดีตก็คือเป็น Magistrate คนแรกเลยที่ว่ามิทราแต่งตั้งให้อะไรเงี้ย ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้เหตุผลว่าคือทำไมปู่เขาพูดแบบนี้ขึ้นมา อืม ตัวปู่เอมินเตอร์นะครับก็ไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่ที่ว่าต้องมานั่งฝึกฝนให้แซมมาสเตอร์แบบนี้ แต่ว่ามิทรานะครับก็ต้องตอบไปว่าคือเป็นสิ่งที่ว่าต้องทำ จำเป็นต้องทำจริงๆ สอนไปเถอะ อ่ะก็สอนกันไปนะครับ การสั่งสอนของเอลมินสเตอร์เนี่ยมันก็ได้ผลเยอะเลยทีเดียวนะคุณ แซมมาสเตอร์นะครับแตกฉานในการใช้พลังของ Chosen ไปแล้ว และก็เริ่มทำการศึกษาด้วยตัวเองได้บ้างเหมือนกัน แต่มันดันติดอยู่เรื่องนึงก็ตรงที่ว่า แซมมาสเตอร์นะครับเลือกศึกษาในสายตระกูลเวทมนต์ Necromancer ครับ และนี่นะครับจะเป็นสัญญาณไม่ดีอย่างแรกนะครับในชีวิตของเขา เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เอลมินสเตอร์นั้นสั่งการให้แซมมาสเตอร์ทำการขับไล่กองทัพ undead ให้กลับไป โดยมีข้อแม้ว่าอย่าทำให้ตัวใดตัวหนึ่งต้องตายตรงนี้ ง่ายๆก็คือห้ามทำร้ายพวกมันเนี่ยแหละครับ แต่ว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ undead พวกนี้มันกลับไปแบบปกติ แซมมาสเตอร์ก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งก้าวก็ได้ที่เขามั่นใจว่าตัวเขานั้นมีพรสวรรค์ด้าน Necromancer นะครับ ตำนานก็เล่าขานกันมาบ้างนะครับว่าคือตระกูลของแซมน่ะ มีคุณพ่อครับที่เป็น Necromancer มาก่อน และก็มีคุณแม่ที่ว่าเป็น The Fiend หนึ่งตนด้วย อืม นี่เป็น Perfect Combo ที่ดีในด้านมืดนะ <laughs> ไม่ใช่ด้านดีนะครับ ดีในด้านมืดนะคุณ แต่ว่าจริงแท้แค่ไหนนะครับ ก็ไม่ได้มีใครในโลก ดี แอนด์ ดี เนี่ยมาตอบคุณได้ แต่เหมือนกับว่ามันหลั่งไหลในสายเลือดไปแล้ว เออ แล้วการศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ก็นำพาแซมมาสเตอร์ให้กลายเป็นคนที่ว่าคิดค้น Enchantment ที่เกี่ยวข้องกับสาย Necromancer นะครับ ขึ้นมาอีกหลายส่วนด้วย เป็นแบบ Original อะไรก็ตามนะครับ ที่ว่าเราหมกมุ่นมากเกินไป แล้วเลือกลงเส้นทางสายนี้ไปแล้ว จิตใจ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับ ทีละนิดทีละน้อย ในวันหนึ่งนะครับ หลังจากที่ว่าศึกษาเรื่อง Necromancer เนี่ยมาสักพักและหลายปีเลย แซมมาสเตอร์นะครับได้เจอกับกองคาราวานของเซนทาริม ผ่านมาที่เขตแดนของคอเมีย กองคาราวานนี้ก็ได้พาตัวนักโทษนะครับติดตามมาด้วยมากมาย ในวันนั้นนะครับไม่มีใครร่วงรู้เลยนะ ว่าแซมมาสเตอร์เนี่ยเกิดปัญหาอะไรกับแก๊งเซนทาริม แต่ที่รู้แน่ชัดก็คือ มันเกิดการต่อสู้นองเลือดนะครับครั้งใหญ่เลย ตัวของพี่แซมเนี่ยฆ่าคนไปตั้งมากมาย แต่ตัวของเขากลับควบคุมตัวเองได้ไม่ดีมากพอ โอ้ อันนี้ไม่ดีแล้ว และก็ปล่อยให้อารมณ์นะครับมันอยู่เหนือการควบคุมพลังเวทที่ว่าใช้ไปด้วย แล้วพอคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยการควบคุมพลังงานเวทนะครับมันก็ใช้ได้ไม่เต็มที่ หรือใช้ได้มากเกินไปครับ จนเวทมนต์ที่แซมมาสเตอร์ร่ายออกมานั้น มันเข้าไปทำร้ายนักโทษที่ว่าโดนกักขังแบบไม่รู้ความด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับด้วยความกดดันแล้วก็ใช้พลังงานไปจำนวนมากแซมมาสเตอร์ก็หมดสติในการต่อสู้ ซึ่งก็ได้ทีมฮาร์เปอร์ในภายหลังนะครับมาช่วยเก็บตัวไปรักษา แต่ทีมฮาร์เปอร์เขาก็ต้องตรวจสอบกันว่าคือเกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย เลือดท่วมไปหมดเลยครับ คนตายแบบเยอะมาก ก็ได้ทราบนะครับว่าแซมมาสเตอร์เป็นคนทำ และก็ได้รู้แล้วนะครับว่าแซมมาสเตอร์ตอนนี้ไม่ปกติอีกต่อไปแล้ว อ่ะพอเป็นแบบนี้นะครับข่าวก็ถูกแจ้งไปยังเอลมินสเตอร์ แต่ว่าแปลกตรงที่ว่าท่านปู่เอลมินสเตอร์ เขากลับไม่ทำอะไรกับเรื่องนี้เลยครับ จิตใจของแซมมาสเตอร์นะครับเข้าสู่ด้านมืดไปแล้วเรียบร้อย หลังจากที่ว่าฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เลือกที่ว่าจะเดินเส้นทางสายมืดต่อไป มิทราเองก็มีความกังวลใจต่อการร่ำเรียนของแซมมาสเตอร์อยู่เยอะเลยครับ แต่ก็ทำได้แต่แค่เฝ้าดูห่างๆ มันคือเป็นนิสัยของมิทราครับที่ชอบแบบดูห่างๆ และก็เพราะอะไรแบบนี้นี่แหละแซมมาสเตอร์ที่ไม่ได้มีใครมาห้ามเลยนะครับ ตัวของเขาได้ถลำลึกเข้าไปทำการผูกมิตรกับพวกแวมไพร์และก็ The Lich อีกตั้งหลายคน ซึ่งก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าไอ้พวกเนี้ยแวมไพร์กับ The Lich มันอยู่กับเวทตระกูล Necromancer มาอยู่มาแน่นแฟ้นมากรู้จักดีเหมือนกับว่ามองมือตัวเองอะ่ะ จนครบในปี แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ดี อาร์ นะครับ แปดห้าเจ็ด นะแซมมาสเตอร์ก็พอใจแล้ว ในการศึกษาวิชา Necromancer นะครับ และก็ได้ออกเดินทางครั้งใหม่ไปยังโลกกว้างของเฟรุนต่อ และก็เป็นในปีเดียวกันนี้เองนะครับ เขาได้พบเจอกับหนึ่งใน Seven Sister ของมิทราด้วย นามว่าอลัสเทรียลซิลเวอร์แฮนด์ และก็สานสัมพันธ์จะเป็นคนรักหนึ่งคนของอลัสเทรียล แต่ว่าการเข้าหาในครั้งนี้ เขาหวังว่าจะได้ความลับในเวทมนต์ของตัวอลัสเทรียลนะครับ เพียงเท่านั้นเลย ประกอบกับการที่ว่าอลัสเทรียลนั้นไม่สบายใจในเวทของ Necromancer ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้จึงอยู่ได้ไม่นาน สุดท้ายนะครับอลัสเทรียลต้องเดินออกจากชีวิตของพี่แซม เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเป็นเหมือนกับฟางเส้นสุดท้าย แซมมาสเตอร์ก็เลยทำการเสพด้านมืดนะครับ หนักกว่าเก่าอีก ไม่ว่าจะเป็นการคบค้าสมาคมกับลัทธิเบนนะครับ ที่เป็นศัตรูกับมิทราด้วย และก็ร่วมมือกันในที่สุดนะครับ ในปี แปดเจ็ดห้า ดี อาร์ หวังว่าจะไปแย่งชิงพลังของอลัสเทรียลหนึ่งใน Seven Sister ที่เป็นเหมือนกับลูกสาวของมิทรานะครับ โอ้โห แม่เจ้า อุ้ย การต่อสู้ในวันนั้นนะครับอลัสเทรียลเกือบเสียชีวิตนะคุณ แต่ยังดีนะครับที่ว่าเธอเนี่ยอัญเชิญ Chosen อีกสองคนมาช่วยสู้ได้ทันครับ โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วมากๆนะครับอลัสเทรียลเกือบตายนะคุณ ทั้งสองคนที่ว่ามาช่วยนะครับ คือท่านเคลเบนแอรันซัน และก็น้องสาวนะครับเลเรลซิลเวอร์แฮนด์ ผลลัพธ์ในครั้งนี้มิทราก็ได้ประกาศประกาศสิทธิ์แล้วว่า ต่อจากนี้ไปในรายชื่อของ The Chosen จะไม่มีคำว่าแซมมาสเตอร์อีกต่อไปครับ และก็ได้ทำการยึดเอาความสามารถของการเป็น Chosen ออกไป ตัวของแซมมาสเตอร์เนี่ยยังคงสามารถร่ายเวทได้นะครับ เพียงแต่ว่าความเข้มข้น และก็ขุมพลังความแรงน่ะ มันจะไม่ได้แรงเท่ากับตอนเป็น Chosen แล้ว แต่ว่าในวันนั้นนะครับแซมมาสเตอร์ ยังคงมีสถานะความเป็นอมตะอายุยืนยาวได้อยู่ด้วย เป็นเสี้ยวพลัง Chosen ที่เขาเก็บเอาไว้ และก็ไม่ได้ถูกมิทราดึงออกไปนะครับ หลังจากที่รอดมาจากเหตุการณ์นั้นได้นะครับ ท่าน Dark Lord แซมมาสเตอร์ได้เริ่มไปให้ความสนใจกับคำทำนายอะไรบางอย่าง คำทำนายที่ว่านะครับมีความเกี่ยวข้องกับมังกรที่สิ้นไปแล้ว แต่จะกลับมาเรืองอำนาจได้อีกสักวันหนึ่ง จากคำทำนายเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นกระบวนการว่าสักวันต้องเกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันก็ถูกส่งทอดต่อไปสู่ใครต่อหลายคนนะครับ เกิดเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า Scaly Way ในสุดท้ายแล้วแซมมาสเตอร์นะครับก็ได้ทำการรวบรวมกลุ่มคนตรงเนี้ยเข้าไว้ด้วยกันจำนวนมาก จนเกิดเป็นกลุ่มลัทธิขนาดใหญ่นะครับที่มีชื่อว่า Cult of the Dragon นั่นเองนะครับ ลัทธิมังกรนะครับได้แพร่กระจายออกไปไกลมาก จนมาถึงปี เก้าหนึ่งหก ดี อาร์ นะครับ ปีเนี้ยจุดพีคแล้ว ในปี เก้าหนึ่งหก ดี อาร์ นะครับแซมมาสเตอร์และก็เหล่าลัทธิมังกรน่ะได้เดินทางไปหามังกรเขียว สอง ตัว ในเขตอาณาจักรคอเมียนะครับ แต่ว่าเขาไม่ทันระวังตัวไว้คุณ และไม่ได้มีใครเตือนเขามาก่อนด้วย ว่ากลุ่มฮาร์เปอร์และก็นักบวชจากศาสนาจักรลาซันเดอร์นะครับ วางแผนจัดการอยู่ ก็เลยเกิดการซุ่มโจมตีเกิดขึ้นมาจนได้ ทั้งสองทีมนะครับ หวังว่าจะเอาชนะแซมมาสเตอร์ และก็สั่งตายไปเลยให้รู้แล้วรู้รอด เกิดเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ในพื้นที่คอเมียอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ว่าต้องจารึกในประวัติศาสตร์เลย ทำไมใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเข้าต่อสู้สักกี่ wave เนี่ยทีมฮาร์เปอร์ก็ไม่สามารถจะต้านพลังเวทของแซมมาสเตอร์ได้เลย แล้วเป็นทางด้านของนักบวชลาซันเดอร์นะครับหนึ่งคนนะ ได้งัดไม้ตายสุดท้ายออกมาใช้งาน นั่นคือการสวดภาวนาไปหาลาซันเดอร์ ให้ช่วยพวกเขาหน่อย ใครจะไปคิดเลยครับว่าลาซันเดอร์ในวันนั้นน่ะตอบรับคำขอซะงั้นคุณ และก็เป็นตัวเขาเองด้วยนะที่ว่าอวตารลงมาสู้กับแซมมาสเตอร์ จริงๆเลยนะครับณวันนั้น โอ้โหแม่เจ้า หุย การต่อสู้ในวันนั้นเนี่ยเป็นไปอย่างดุเดือดเหมือนเดิมเลยครับดุเดือดเลือดพล่านมาก แต่ฝ่ายที่ชนะ คือลาซันเดอร์นะครับ แต่ก็ใช่ว่าพระองค์เนี่ยจะชนะโดยไม่เกิดบาดแผลนะคุณ ในวันนั้นนะครับลาซันเดอร์นั้นต้องหลั่งเลือดถึงสี่หยดด้วยกัน แต่ว่าบาดแผลที่ว่าเกิดขึ้นตามร่างกายเนี่ยเกิดขึ้นหนักมากนะครับจากการโจมตีของแซมมาสเตอร์ อ่าคือเดี๋ยวพวกคุณสงสัยนะครับว่าพี่แซมเนี่ยเขาโจมตีลาซันเดอร์เข้าได้ไงใช่ปะ คือพี่แซมมาสเตอร์เนี่ยเขามีเสี้ยวพลังของ Chosen มิทราอยู่ไง อ่าทำให้เขาสามารถโจมตีพระเจ้านะครับได้โดยตรงนะคุณ ลาซันเดอร์นะครับก็เลยเกิดบาดแผลฉกรรจ์มาก และก็เลือดออกได้ เลือดนะครับได้หยดลงพื้นถึงสี่หยดด้วยกัน ทีนี้เหล่านักบวชที่เหลือนะครับก็ตกลงสาบานกันว่า จะนำเลือดสี่หยดตรงนี้เนี่ยเก็บรักษาไว้ดีที่สุด ได้มีการนำเอาขวดภาชนะที่ทำมาจากอำพันต้นไม้นะครับมาใส่เอาไว้ แต่ว่าในวันนั้นน่ะตัวเลือดได้ทำปฏิกิริยาเวทมนต์นะครับขึ้นมาภายในขวด และผสานตัวเองเข้ากับก้อนอำพันก้อนนั้น กลายเป็นก้อนอำพันขนาดใหญ่นะครับเท่ากับกำปั้น ส่องสว่างเหมือนกับพระอาทิตย์เลย แล้วตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับ The Blood of Lathander ได้เกิดขึ้นมาแล้ว ไอเทมชิ้นนี้นะครับเมื่ออยู่ในมือของพาลาดิน และก็ cleric จากลาซันเดอร์ จะถือว่าสามารถใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ โดยที่ว่าตัวอำพันนั้นจะไม่ปฏิเสธการใช้งานด้วย เมื่อใช้งานไปแล้วจะเกิดผลดังต่อไปนี้ครับ สามารถใช้รักษาอาการบาดเจ็บได้ด้วยผลของเวท Cure Critical Wound สามารถใช้ปลุกชีวิตคนตายได้ที่ไม่เกิน สิบ วัน เหมือนกับผลของเวท Raise Dead สามารถฟื้นฟูอวัยวะของร่างกายที่ขาดหายไปได้ครับ คล้ายๆกับเวท Restoration Paladin Devotion ที่ว่านับถือลาซันเดอร์ หรือนักบวชนะครับที่อุทิศตัวอย่างซื่อสัตย์ที่สุด จะสามารถใช้งาน Detect Lie และก็ Identify ได้เหมือนกันนะครับ จากก้อนอำพันก้อนนี้ ว้าว ล้ำค่ามากนะคุณ ก้อนอำพัน The Blood of Lathander นะครับ มีค่ามากสำหรับศาสนาจักรของ Lathander ในเวลานั้นเลย ส่วนใครคนไหนนะครับที่กล้านะจะมาหยิบมาใช้น่ะ แต่ว่าตัวของคุณเองเนี่ยไม่ได้นับถือ Lathander เลย เมื่อแตะอำพันไปแล้ว จะเกิดแสงสว่างระดับหลอดไฟซีนอน เก้า ล้านดวงนะครับ วาบขึ้นมาเลย มีผลเหมือนกับเวท Continue Light นะครับ แสงสว่างยาวนานไปเลย อย่าเพิ่งคิดนะครับว่าโดนแค่นี้เนี่ยจะพอนะ ในทุกคืนนะที่ว่าผู้ใช้งานที่ไม่คู่ควรน่ะนอนหลับพักผ่อน เขาจะเห็นภาพฝันร้ายตัวเองนะครับ ต้องเลือดออกถึงสี่หยดในทุกวัน และก็หยดเลือดพวกนั้นน่ะจะลุกเป็นเปลวไฟ เผาไหม้เจ้าตัวนะครับ จากด้านในอยู่เสมอ เสมือนว่าเป็นเวท Heat Metal นั่นแหละ โอ้ย อย่างง่ายสุดนะครับ เอากลับไปคืนเถอะ จริงๆ อ่ะ เล่าต่อนะฮะ ในอดีตช่วงที่ว่าเหล่านักบวชนะครับ ได้เอาไอ้เจ้า อ่า The Blood of Lathander เนี่ย ออกจากสนามรบไปแล้ว เขาตัดสินใจครั้งแรกเลยว่า จะนำเอาอำพันก้อนเนี้ยไปประดับบูชาที่ Lathander Open Hand Temple ครับ ที่นี่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแฮปนะครับ ในเขตหุบเขาแบทเทิลเดล เนื้อเรื่องของ The Blood of Lathander ยังคงไปต่อไม่ได้จบแค่นี้ครับ เพราะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ตัวอำพันเนี่ยมันโดนขโมยไปซะงั้น เวลาที่เกิดนะครับไม่แน่ชัดสักเท่าไหร่นะว่าเกิดจากปีไหน แต่จากบันทึกของดอนมาสเตอร์โดเวียแล้ว เขาได้บันทึกเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ The Blood of Lathander ได้หายไปจากพวกเรา และนั่นถือเป็นตราบาปที่สุดของพวกเราเลย ตอนนี้สิ่งล้ำค่าและทรงเกียรติที่สุดของพวกเรานั้นกลับต้องไปตกอยู่ในมือของลัทธิชา และเมื่อนั้นแล้วจะเป็นหน้าที่ของเราต่างหาก ในการทำภารกิจศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ เอามันกลับมาให้ได้ ข้าขอส่งมอบบันทึกเหตุการณ์เล่มนี้ไปสู่ท่านพาลาดินวาไซอี ให้ทราบถึงงานอันใหญ่หลวงในครั้งนี้ด้วย สานต่อเจตจำนงตรงนี้ต่อไป ท่านพาลาดินวาไซอีนะครับก็รับสานต่องานตรงนี้ทำต่อไปเลยครับ จนสามารถตามเก็บ The Blood of Lathander ได้ ในบันทึกเนี่ยมีการกล่าวว่าเขาเจอในแถบบริเวณหุบเขาชอนทีอานะครับ และกล่าวเพิ่มเติมนะคุณว่าไล่แกะรอยเนี่ยจนได้เจอว่ามันอยู่ใน outpost แห่งหนึ่งของลัทธิชาอ่ะแต่ก็ไม่ได้มีการระบุนะครับว่าเป็นกิมฟอสหรือเปล่านะ ไม่มีแค่บอกว่าคือเป็นหนึ่ง outpost ก็แค่นั้นจบเลยนะครับ เราไม่รู้นะว่าที่ไหนนะ แต่ไม่ว่ายังไงนะครับ The Blood of Lathander ได้กลับมาอยู่ในการปกครองของพระองค์แล้ว ท่านพาลาดินวาไซอีนะครับตัดสินใจแล้วก็ประเมินแล้วว่ามันเสี่ยงเกินไปนะครับที่จะนำกลับไปสู่ที่เก่าที่หมู่บ้านแฮปนะครับในแบทเทิลเดลและสภาพของ The Blood เนี่ยมันก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ความปลอดภัยก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้าง เขาจึงตัดสินใจนะครับนำเอาอำพันก้อนเนี้ยผนวกเข้ากับกระบองเหล็ก อีกครั้งนะครับ ท่านพาลาดินวาไซอี ตัดสินใจนะครับนำเอาอำพันก้อนนี้ ผนวกเข้ากับกระบองเหล็ก นั่นคือ The Blood of Lathander ที่คุณได้ถือจากในเกม Baldur's Gate ภาคสามนั่นแหละครับ The Blood of Lathander นะครับที่มาจากเวอร์ชันเนี้ยความสามารถที่ได้เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัวช่วยในการจู่โจมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไปเลยครับ Enchantment มาแล้ว สาม ขั้น มีพลังเวท Sunbeam ให้ใช้งานด้วย และ Undead ที่ว่าอยู่ในระยะ หก เมตรรอบตัวผู้ใช้ จะตาบอดทันทีนะครับ ทอย Saving Throw ไม่ผ่านน่ะ ยังไม่พอครับ แสงสว่างที่มาจากอาวุธชิ้นนี้จะถูกนับว่าเป็น Sunlight ทำให้พวกแพ้แดดแพ้แสง เกิดอาการร้อนรุ่มไปหมด ทนไม่ไหวนะครับ โอ้ยร้อนเหลือเกิน อ่าแต่ว่าตัวอาวุธในปัจจุบันนะครับ ไม่ได้มีการถูกระบุว่าผู้ใช้งานน่ะจะต้องเป็นลาซันเดอร์เอ่อจะต้องเป็นนักบวชจากลาซันเดอร์ ไม่มีการระบุนะครับ ณ ตอนนี้ที่ลาเลียนนำเสนอออกมาเนี่ย ใครใช้ก็ได้ครับ ตามสบาย โอเค ทีนี้ พอ The Blood of Lathander นะครับ ได้กลายเป็นอาวุธไปแล้ว ท่านวาไซอี ได้ตกลงแล้วว่า จะทำการปรับเปลี่ยนโบสถ์เล็กๆตรงจุดเนี้ยในแถบแม่น้ำชอนทีอานะครับ ให้กลายเป็นสถานที่กักเก็บอาวุธชิ้นนี้ไปเลย เกิดเป็นสังฆวาสขนาดใหญ่เลยครับเริ่มเทิมนามว่า Rosymorn Monastery ในที่สุด The Blood of Lathander นะครับได้ถูกนำไปประดับบูชา จนมาถึงเหตุการณ์ที่เหล่ากิ๊กยังกี้นะครับเข้ายึดจู่โจม Dawnmaster แต่ละคนนะครับก็เลยตัดสินใจว่าจะนำ The Blood of Lathander ไปเก็บเอาไว้ในห้องในสุดของวิหาร และก็จะมีแต่คนที่เป็น Dawnmaster คนต่อไปนั้นได้ใช้งาน หรือถ้าคุณแก้ puzzle ได้ มันก็จะเป็นคุณนั่นแหละครับที่ว่าเข้าไปโดมา และนี่ก็คือเรื่องราวมหากาพย์ของ The Blood of Lathander และตัวของเทพเจ้า Lathander เองแล้วนะครับ